เอาครับเอาเออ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 
เฮ้ยฮักฮัก
อ้าว สวัสดีครับน้องทับทับหนูทำอะไรอะลูก
โอ้
หนูทำอะไรลูก
อ้าว ดูดิ
ทำอะไรกันเนี่ย
ประตูเล็กนิดเดียวจะเอารถเข้า
โอ้โหแล้วจะเอารถเข้าไปทำอะไร
ไม่รู้เขาเขียนมาจากนู่นนะดู อ่ะ
นี่ก็เป็นรถโฟร์วีลไดของน้องทับทามนะคะ โอ้โห แล้วห้องมันแค่นี้นะเอารถโฟร์วีลไดเข้ามา เดี๋ยวเดี๋ยวน้องทาร์ป หนูจะเข็นรถไปไหน มันให้ขึ้นไปครับ
แรงดีมากเลยอ่ะ เนี่ย เขาอุตส่าห์ซื้อมาให้เป็นของขวัญดูเลย ขับก็ไม่ขับนี่ซื้อมาตั้งนานแล้วนะอ้าวทาร์ปทำพังเหรอ
อันนี้ก็จะเป็นรถ 4 wheel drive ของน้องทับทาเป็นรถแบตเตอรี่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้น้องทาร์ปจะเอารถขึ้นสไลเดอร์ไว้ในสไลเดอร์แล้วดูรถสิ
โอ้ โหแรงเยอะมากเลย
ป้า
เฮ้ยจะเอาขึ้นสไลเดอร์จริงเหรอลูก
แล้วสไลเดอร์มันจะไม่พังเหรอ
มาแล้วมองขอความเห็นใจอ่ะ
เอาครับเอาเออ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 โอ้โหเปิดเทคในห้องนอนเลยครับ นี่โชว์ครับ รถมาทำอะไรได้ครับ โอ้โห โอ้โห อ๋อรถมันยกได้นะครับยกขึ้นยกลงเฮ้ยหนูจะเอามันขึ้นสไลเดอร์ได้ยังไง นี่ เป็นไง เต้นข้างรถ อ่ะ ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะเอารถขึ้นสไลเดอร์ยังไง จะเอามันไปไหนอีก หนูจะเอารถไปไหน สตาร์ทเครื่อง สตาร์ทเครื่อง น้องทาร์ป จะเอาไปไหน
คือตรงนี้เป็นที่จอดรถนะครับแล้วดู น้องทาร์ปเขาเข็นมา ขวบ6 เดือน เข็นมาเรื่อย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  มานี่ มาถึงประตูมาเคาะเรียกป้าให้เอารถเข้ารถก็เข้าไม่ได้คันใหญ่กว่าประตูนะครับ แล้วก็ดู ผลสุดต้องถอด แล้วเอาไปนู่นแล้ว ดู แล้วดูสิโห ดูพยายามมากเลยไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาจะเอาเข้ามาทำไม
จะเอาขึ้นที่นอนเขา
โอ้ห้องนอนก็เล็กแค่นี้หนูจะเอารถขึ้นที่นอนเนี่ยนะลูกมันไม่ไหวมั้งดูครับเพื่อนๆทับเท้าเมื่อกี้ทับเท้าก็จะเอารถ four-wheel drive ขึ้นสไลเดอร์แล้วสไลเดอร์มันอันเท่านี้แล้วตอนนี้ดู
จะเอาไปไหน
จะเอา four-wheel drive ขึ้นที่นอนอีกที่นอนเขาก็เล็กนิดเดียว
ที่นอนเขาเป็น
ทับเท้าหนูนี่จะเพี้ยนแล้วเนี่ย ฮะ เฮ้ย
ชนรถชนโอ้ยเจ็บเจ็บ
มันเพี้ยนหรือเปล่าเนี่ย
รถชน
ทับเท้าทำอะไรลงไป ดูครับ เฮ้ยเอาจริงเหรอ เพี้ยนอย่างแล้วดู โอ้
จะนอนยังไง
เกิดเป็นพ่อเป็นแม่
คือคืนนี้เขาจะนอนบนรถ
ฮะจริงเหรอ
ใช่ก็เขาขนขึ้นที่นอนแล้วเขาไม่มีที่นอนก็ต้องนอนบนรถ
ดู แล้วเนี่ยที่นอนเขามีอยู่แค่นี้ที่นอนตัวเล็กไม่ให้นอนบนเตียงเพราะว่ากลัวหล่นไงแล้วเนี่ยดูดิเนี่ยชี้รถอยากจะเอารถขึ้นที่นอนโอ้ นี่มันไม่ใช่รถบังคับนะลูก เพี้ยนแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปอาบน้ำดีกว่าคุณแม่ดูท่าแล้วถ้าจะเพี้ยนแล้วดูเลยเนี่ยแล้วถ้าเอารถเข้าไปแล้วหนูจะนอนที่ไหนแล้วเนี่ยลูกมันน่าสงสารเหลือเกิน เกิดเป็นพ่อเป็นแม่ทับเท้าเนี่ยดูดิ ดูดิ จะหยุดไหมเนี่ยจะหยุดไหม เอาเฮ้ย วันนี้นึกยังไงจะขึ้นรถเนี่ยกลัวมากธรรมดาปกติกลัวมากเลยนะ อ๋อขึ้นไปบีบแต่ เอายังไงเปิดประตูหรือยัง ดูครับ
นี่เปิดประตูก่อนเปิดประตู
เอาอึ๊บเอา
ฮึบ
เดี๋ยวป้าช่วยมันล็อกอยู่ป่ะอ่ะอ๋อ อ้าวขึ้น
อ่ะขึ้นมา
จับไว้ให้อ้าวขึ้นเนี่ยไม่กล้ากลัวอันนี้ก็ยังกลัวอยู่นะยังไม่กล้าขึ้นขับ
เขายังไม่กล้านั่งรถเนี่ย แต่เขาเข็นกล้าเข็นกล้ายุ่งกับมันละแต่ไม่กล้าขึ้นมานั่ง
แต่เขายังงงกับเขาเขาจะเอารถขึ้นที่นอนทำไมเนี่ย เช้าจะทำอะไรลูกอ่ะ ฮะ
ถ่ายไฟ
อ๋อให้เพื่อนๆดูไฟท้าย
ใช่
อ๋อโชว์
นี่โชว์
โอ้เปิดเพลงโชว์ด้วยแล้วทำอะไรได้อีกอ่ะ มันทำอะไรได้อีกลูก อ๋อมันดึงได้ด้วยหาสวิตช์หาสวิตช์ อ่ะ ใช่ป่ะ แบบนี้ป่ะลูก แทรกซอกเล็กเอาเข้ามาแล้วดูซิเนี่ยแล้วจะทำยังไงล่ะคืนนี้ อ๋อมันหนวกหู รถมันสั่นแผ่นดินไหวหมามีทำอะไรลงไปเนี่ย เปิดประตูแล้วขึ้นได้ไหมกล้าขึ้นไหม ก็ยังไม่กล้าเหมือนเดิมครับ
ไม่กล้า ก็เอาเป็นว่าคืนนี้ ให้เราวันนี้เลยแล้วกัน
บ๊ายบายเพื่อนๆดีกว่าบ๊ายบายเพื่อนยัง
นอนวันนี้เลย
เอ้ายังขึ้นอยู่ไปแล้วครับก็สำหรับ EP นี้ก็เอากันสั้นๆเนี่ยแหละเนาะ เพราะว่าให้มาดูว่าเขา เป็นยังไงบ้างนะครับพลังเหลือเฟือ ไปครับเราค่อยเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปครับบ๊ายบาย ตอนนี้ทาร์ปก็กินปลาหมึกไปก่อน อาหารทะเล ซีฟู้ด เอารถออกไปเก็บดีกว่า เนาะเอาทาร์ปเอารถออกไปเก็บนะลูกนะไปแล้วนะเอารถไปแล้วนะคุณแม่เห็นว่าไง
ให้นอนบนรถเลย
พอแค่นี้ดีกว่าไม่ไหวแล้วเดี๋ยวต้องเก็บรถเก็บอะไรเยอะเลยเอ้าเพื่อนๆรับทาร์ปดูดิรับทาร์ปบายบายยังบายบายเพื่อนๆหรือยัง บายบายหรือยังอ่ะบายบายเพื่อนๆกันสิ ขับก็ไม่ขับเอาแต่เข็น
เข็นไปไหนเก็บที่เหรอลูก